ในปีที่ผ่านมาเมื่อ ปีที่ผ่านมาเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดกับสำหรับปีที่สองซึ่ง ไม่ทั้งเป็นเรื่องของศิลปินแล้วก็ยอดผู้ชมที่ทะลุเกิน สามหมื่น คนก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามีกำลังใจในการที่ว่าจะทำเทศกาลดนตรีแบบฉบับญี่ปุ่นครั้งแรกในเมืองไทยที่ตอนนี้เป็นเกิดความสำเร็จมากมายให้เกิดขึ้นครับ
แล้วทำไมถึงเลือกสถานที่จัดใหม่เป็นไร่ทองสมบูรณ์
คือที่เรา ตกลงคุยกับ ในทีมทุกคนกับน้องทีมทุกคนแล้วก็รวมถึงผู้บริหารเราทั้งสองคนเรารู้สึกว่าสถานที่เดิม น่าจะยังไม่เพียงพอที่จะรองรับสำหรับว่าผู้ชมที่จะเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีและด้วยไร่ทองสมบูรณ์คลับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางที่พักแล้วก็สถานที่ที่กว้างกว่าสี่ร้อยกว่าไร่ซึ่งใหญ่กว่าเดิมประมาณสิบเท่ารวมถึงจะมีเครื่องเล่นนานาชนิดต่างๆเพื่อรองรับแฟนคลับแล้วก็ความสะดวกสบายแล้วก็ Family ด้วยรวมถึงว่าครอบครัวที่พาลูกพาครอบครัวมาด้วยแล้วก็จะต่อยอดความสำเร็จในทุกๆปีต่อจากนี้ไปครับ
ถ้าอย่างนั้นพอจะบอกได้ไหมคะว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะมีอะไรที่พิเศษ
จะมีพิเศษกว่าปีที่แล้วเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ production เรื่องของ พ็อปต่างๆที่ว่าจะเพิ่มมากขึ้น เพื่อสื่อถึงความเป็นญี่ปุ่น ในเมืองไทยให้มากขึ้นซึ่งไม่ต้องบินไปเที่ยวถึงญี่ปุ่นแต่ว่ามาที่นี่เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิวพาโนรามา สามร้อยหกสิบองศาซึ่งจะเห็นทั้งภูเขาแล้วก็ท้องทุ่งหญ้าที่สามารถสถานที่กว้างขวางมากและก็ไม่มีฝุ่น การเดินทางสะดวกสบายแล้วก็ สถานที่จอดรถมากกว่า หนึ่งหมื่น คันที่จะรองรับผู้ชมได้มากจำนวนไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ถึง สี่หมื่น คนครับผม รวมถึงโชว์ต่างๆด้วยของศิลปินที่ปีนี้จะมีศิลปิน ที่จะเป็นไฮไลท์ต่างๆมาที่เป็นโชว์พิเศษต่างๆไม่ว่าจะเป็นศิลปินญี่ปุ่นแล้วก็ในเมืองไทยครับ
เราก็ขอถามของทางมูจิบ้างนะคะ ว่ามาครั้งมาเทศกาลมูจิครั้งแรกได้เตรียมตัวยังไงบ้าง
今年はえっと、ムージーは初めて行くですよね。今から何か準備できることがあります？何か準備する新しいショーが。
ああ、えっと、僕たちは今、あの、新曲のこれから披露させていただくローリングストーンズという曲があるので、その楽曲を進めて、みんなとコンサートして一緒に歌うところがあるので、ぜひ、あの、練習しておいていただけたら嬉しいです。
เขาบอกว่าเขาจะมีเพลงใหม่ใช่ไหมที่ปล่อยมาอยากให้ทุกคนลองซ้อมให้ทุกคนซ้อมท่าเพลงใหม่แล้วไปเต้นกับเขาที่งานด้วยนะคะ
อืม อย่างอย่างนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษบ้างไหมคะ
何か特別のサプライズのショーがありますか？
ああ、
あ
もしかしたらその日までに自分たちは作り込みとかも今してるので絶賛。ちょっと皆さんにサプライズできるものがあるかも
อ่า
しれないですし、
น่าจะมีนะครับเพราะงั้นก็ลองมาดูกันก่อนนะครับอาจจะมีอะไรในวันจริง
ก็ 楽しみにしていただけたら。
อ่า รอดูกันด้วยนะครับ
ให้ผู้จัดฝากงานนี้หน่อย
ครับก็ขอฝาก MUJI Festival สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าจะเป็นงานของต้นปีเลยครับ เป็น festival ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยในแบบฉบับญี่ปุ่นนะครับ และนอกเหนือจากนั้นก็เราก็อยากฝากโปรเจกต์ต่างๆของเราที่จะมีเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า รวมถึงค่ายเพลงที่เราจะตั้งขึ้นใหม่ชื่อว่า เอ็ม เจ Music ด้วยซึ่ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์ต่างๆมากมายตลอดปี สองพันยี่สิบห้า และต่อๆไปก็ขอฝากด้วยนะครับ แล้วก็รอติดตามกันได้เลยครับผม ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.